ตอนแรกเราเห็นสถานการณ์ชายแดนมันสงบสงบมาต้องบอกว่าเป็นร่วมสัปดาห์นะตั้งแต่มีเรื่องของการเมืองที่บอกว่าพอเปลี่ยนนายกทำไมกัมพูชานิ่งสงบจังเลยแต่วันนี้ดูเหมือนว่าจะไม่สงบหรือเปล่าเพราะว่ามันมีรายงานเข้ามาคุณผู้ชมฮะก็คือว่าเพจกองทัพบกทันกระแสเขาแจ้งข่าวเข้ามาบอกว่าช่วงสายของวันนี้เจ้าหน้าที่เข้าเคลียร์พื้นที่ในพื้นที่เห็นบอกว่าแถวแถวภูมะเขือช่องโดนอาวไปเจอว่ามีเรื่องของทุ่นระเบิด
ค่ะ
พี เอ็ม เอ็น สอง ลักษณะก็คือถูกทิ้งเอาไว้ถูกไหมจำนวนหกทุ่นซึ่งตรวจพบใหม่คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเปิดขึ้นมาหน่อยนี่
ค่ะ
บอกเคลียร์พื้นที่เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องทหารยังพบทุ่นระเบิด ทีแม็กซ์เข้าตรวจสอบเส้นทางลาดตระเวนแล้วก็พื้นที่โดยรอบเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยใกล้กับภูมะเขือพบ พี เอ็ม เอ็น สอง หกทุ่นด้วยกัน
ค่ะ
และยืนยันว่าหกทุ่นนี้เห็นบอกต้องเป็นหกทุ่นใหม่ด้วยนะ
อืม
แต่จากรายงานคุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้เพื่อเป็นการยืนยันไอ้หกทุ่นระเบิดนี้ว่าใหม่ยังไงเห็นบอกว่าได้รับการยืนยันจากท่านแม่ทัพภาคที่สอง
ค่ะ
เดี๋ยวเปิดภาพท่านแม่ทัพหน่อยฮะพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองวันนี้เห็นบอกเดินทางไปภารกิจในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาวันนี้เองเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องของภารกิจที่ท่านไปแต่ขอให้ท่านพูดเรื่องของทุ่นระเบิดก่อน
อืม
ช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เองก่อนจะเข้ารายการเราไปสอบถามบอกว่าท่านแม่ทัพได้รับรายงานหรือยัง
ค่ะ
หกทุ่นระเบิดที่มาเจอเนี่ยสรุปแล้วมันคือยังไงเห็นบอกว่าหกทุ่นระเบิดนี้อยู่ในกระสอบของทหารเขมรใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือน่าจะเอามาวางเอาไว้ในช่วงที่สู้รบกัน แล้วก็ไม่ได้เก็บ ไม่ได้เก็บกลับไป คือลักษณะปล่อยทิ้งไว้ เจ้าหน้าที่ทหารเข้าเคลียร์พื้นที่ก็เข้าไปตรวจสอบค่ะ เห็นว่ามีอยู่ในกระสอบบนภูมะเขือ แต่ว่าโชคดีที่ระเบิดไม่ได้ทำงาน เจ้าหน้าที่เนี่ยมาพบก่อน คาดการณ์ว่ากัมพูชาไม่ได้ลืมเก็บหรอก แต่ตั้งใจที่จะทิ้งไว้บริเวณนั้นค่ะ
คุณผู้ชมมาก่อนฟังเสียงท่านแม่ทัพเห็นบอกว่าตามรายงานวันนี้ทางกองทัพเองเนี่ยโดยพันเอกศิวะหว่างอากาศโฆษกศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือว่า ทีแม็ก มีการรายงานเรื่องของการเจอทุ่นระเบิดในรอบหนึ่งเดือนมาด้วยเห็นบอกรอบหนึ่งเดือนเนี่ยสามารถยึดเรื่องของเอ่อวัตถุระเบิดแล้วก็เก็บกู้ทุ่นระเบิดได้สามร้อยสี่สิบเก้าทุ่น
ค่ะ ค่ะ
อันนี้แค่เดือนเดียวนะ
อืม
ไม่ใช่ทั้งหมดเดือนเดียวสามร้อยสี่สิบเก้าทุ่น
ค่ะ
ยังมีทุ่นระเบิดแบบต่อต้านอากาศยานอีกสี่ทุ่น
อืม
โหเยอะมากอะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ท่านแม่ทัพยืนยันบอกว่าเป็นของเขมรแล้วน่าจะเป็นการจงใจทิ้งเอาไว้ไม่ได้ลืม
อืม
เป็นที่ตั้งเป็นระเบิดที่เขาเตรียมพร้อมที่จะนำมาใช้ ครับเป็นระเบิดที่เขาเตรียมพร้อมแต่ยังไม่ได้วางซึ่งเราไปยึดที่หมายได้ก่อน แล้วก็เรารวบรวมไว้แล้วก็รอทำลาย
มีทั้งหมดหกลูกใช่ไหมครับ
ครับ ครับหกลูกแล้วก็มีมีเยอะกว่านั้นเป็นเป็นลูกเก่าลูกที่เขาเตรียมพร้อมแต่ยังไม่ได้ถอดสลักอะไร
เป็นกระสอบเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ตั้งฐานเขาแล้วก็เขาจะใช้ในการวางป้องกันฐานเขาซึ่ง ซึ่งเขาก็ใช้จำนวนมากอยู่แล้วครับทุกที่ครับเพราะเราต้องระวัง เพราะการเข้าไปเคลียร์พื้นที่เนี่ยจะต้อง พึงระลึกเสมอว่า ได้บอกให้กำลังพลน้องๆทุกคนว่าให้สมมติว่าตรงนั้นเป็นมีกับระเบิด เพราะฉะนั้นการที่เข้าไปควบคุมพื้นที่เขาที่เรายังไม่เคยเข้าให้ระวัง
นี่ฮะ
อืม
แสดงว่ามันยังคงมีทุ่นระเบิดหลงเหลืออยู่ในพื้นที่อยู่
ค่ะ
แล้วท่านแม่ทัพเน้นย้ำบอกว่ากำลังพลที่ลงพื้นที่เองยังต้องเฝ้าระมัดระวังเรื่องของทุ่นระเบิดแล้วก็พวกยุทโธปกรณ์ต่างๆของกองทัพที่เขมรเขาจงใจทิ้งเอาไว้ที่แผ่นดินไทยเราหลังจากที่เราผลักล่นกำลังเขากลับไปเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมฮะแล้วนอกจากทุ่นระเบิดที่วันนี้เจอแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าวันนี้เราไปเจออดีตทหารหนึ่งคนในพื้นที่ของสุรินทร์เป็นอดีตทหารกองบังคับการกรมทหารรอยี่สิบสามค่ายสุรธรรมพิทักษ์เดี๋ยวกำลังจะบอกว่าตรงนี้สำคัญยังไงคุณผู้ชมคือว่าวันนี้นัตตี้ไปเจอนัดดนัย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
บอกว่าพอไปเจอพี่น้องทหารแล้วเราไปสอบถามเรื่องทุ่นระเบิดที่ไปเจอด้วยวันนี้พี่เขาบอกเขาเป็นคนในอดีตที่เคยออกรบเป็นนักรบชายแดนมาก่อนแล้วออกรบตั้งแต่รุ่นเขาพระวิหารถูกไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ห้าสี่
เขาบอกเอาแบบนี้เลย คือวันนี้ไว้ใจเขมรไม่ได้จริงๆไม่ด้วยด้วยกระบวนการใดๆก็ตามแหละหนึ่งเรื่องของเปิดด่านไม่ควรจะเปิดแน่ๆสองพี่น้องทหารควรจะต้องระมัดระวังเวลาไปลาดตระเวนในพื้นที่ก็ต้องระวังพวกพวกทุ่นระเบิดและเขมรเนี่ยเวลาเขาจะปะทะทีหนึ่งรบทีหนึ่งตามข้อมูลคนที่เป็นนักรบมาก่อนนะเขาบอกมันต้องมีการวางแผนมาก่อนแล้ว
อืม ค่ะ อืม
เขมรเชื่อว่าเวลาเขาจะรบทั้งทีเนี่ยเขาไม่ได้แค่คิดแค่จะปะทะแต่เขาคิดว่าเขาจะยึดพื้นที่ยังไงได้บ้าง
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมวันนี้พี่ร้อยตรีสุเทพเป็นอดีตทหารกองบังคับการกรมทหารรอยี่สิบสามเคยออกรบอันนี้ย้ำเขาบอกเขาส่งคลิปอันหนึ่งมาให้เราดูเขาไปย้อนดูคลิปเก่าๆสมัยในอดีตแล้วมันจะย้อนถึงพฤติกรรมในปัจจุบันได้หรือเปล่าวันนี้เขมรเองพอรบกับเราพอจะกลับเขาไม่ได้กลับไปแบบทั้งหมดเขาดันกลับแค่ตัวไงแล้วทิ้งระเบิดเอาไว้ครั้งก่อนเมื่อปีห้าสี่ถามว่ามันสอดรับยังไงเดี๋ยวเปิดเต็มจอเลยก็ได้ฮะภาพนี้คือภาพในอดีตที่เราเคยเจอที่พี่เขาส่งมาให้แล้วมันเคยถูกนำเสนอมา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม
ในอดีตถูกไหม
ค่ะ
เป็นภาพอะไรบ้าง
คือมันจะมีหลายภาพเลย อันนี้เป็นกระเช้าทางขึ้นภูมะเขือที่เราทำลายไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือเป็นบรรยากาศตอนที่ตอนนั้นเนี่ยกัมพูชาก่อนเขาจะรบเนี่ยเขาทำทางขึ้นไปก่อน แล้วก็ทำกระเช้าขึ้นไป พอทำกระเช้าขึ้นไป นอกจากนี้ยังมีการขนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นไปบริเวณนั้นด้วย อันนี้เป็นการเตรียมความพร้อมในการทำกระเช้าขึ้นไปในบริเวณนั้น
คุณผู้ชมความหมายก็คือว่าเขาพี่เขากำลังจะบอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่เขาไปรบเขาไปประจำการอยู่ในพื้นที่ปรากฏว่าคิดว่ามันแค่ปะทะแค่ยิงกันเฉยๆแต่สุดท้ายมาตรวจสอบก็คือเขมรเนี่ยมีการสร้างทางแบบนี้เหมือนเป็นถาวรนะถูกไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
สร้างขึ้นมาเพื่อจะขึ้นมาพื้นที่สูงเพราะพื้นที่สูงเป็นของเรา
ค่ะ อา
ภาพนี้ตอกย้ำสองอย่างคือหนึ่ง
อืม
แผ่นดินข้างบนนะคือของเรา
ค่ะ
สองเขมรเวลาคุณจะมารบกับเราคุณเตรียมการขนาดที่คุณต้องสร้างกระเช้าในการเดินทางของพวกคุณขนย้ายทั้งยุทโธปกรณ์อาวุธแล้วก็กำลังพลขึ้นมาอยู่พื้นที่สูงเพื่อมาปะทะกับเรามาอยู่บนแผ่นดินไทยยิงคนไทยยิงทหารไทยถูกไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยจุดนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเห็นบอกมันเป็นการขนทั้งเสบียงถูกไหม
ใกล้ ใช่ค่ะ อันนี้เมื่อกี้รายงานไปผิด ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นภูมะเขือ จริงๆแล้วบริเวณเนินสามห้าศูนย์ เนินสามห้าศูนย์ที่ตอนนี้เขมรก็ยังยึดเอาไว้อะค่ะ
อ่า ใกล้ปราสาทถูกไหม
ใกล้ๆกับปราสาทตาควาย ก็คือเขาจะลักษณะทำกระเช้าขึ้นไป
นี่
เพราะมันเป็นจุดสูงข่มตรงนั้น ก็พยายามที่จะขนอาวุธยุทโธปกรณ์ แล้วก็มีการขุดบังเกอร์ เตรียมรับการปะทะเอาไว้ด้วย
นี่ฮะคุณผู้ชมถ้าจำกันไม่ได้เดี๋ยวเปิดเพจคู่ขนานกันหน่อยในอดีตเนี่ยเราเคยนำเสนออันนี้ไปแล้ว
อืม ค่ะ
เนินสามห้าศูนย์คือจุดที่ตอนนี้เขมรเขายังยึดอยู่
ใช่
และจุดที่เป็นปราสาทตาควายถูกไหม
ค่ะ
ก็คือไอ้ตรงกลางเลยที่เป็นเป็นแอ่งเขมรเขาก็เอา
อ่าที่เขมรไปทำบังเกอร์เอาไว้ตอนนี้
กำลังไปไว้ในอดีตซ้ายมือ
อืม
เขาก็มาสร้างแบบนี้
ค่ะ
แล้วขึ้นมาที่เนินสามห้าศูนย์เพราะพื้นที่ของเขามันไม่มีทางขึ้น
ค่ะ
มันเป็นพื้นที่ต่ำ
อืม
นี่มันตอกย้ำไหมว่าพื้นที่นี้คือของเรา
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนภาพเปิดซ้ายมือเต็มจอก็ได้ฮะมันจะมีภาพลักษณะเห็นบอกทหารมีการขุดบังเกอร์เตรียมรับมือการปะทะ
ใช่
พอเขามีการขนกำลังขนอาวุธเนี่ยเต็มไปหมดอ่ะ
ค่ะ
นี่แล้วก็มีการขุดพวกบังเกอร์เพื่อรอถ้าเกิดว่าทหารไทยมาก็จะปะทะยิง
อืม
นี่คือภาพในอดีตนะ
ค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีนี่อันนี้เป็นบังเกอร์ แล้วก็เป็นลักษณะเหมือนคูเลตอะค่ะ ขุดเอาไว้ นอกจากนี้ก็จะมีพวกแผนที่เรื่องของปราสาทตาควายด้วย เหมือนเขาดูแผนที่คร่าวๆเอาไว้ก่อนที่จะเข้ามาบุกตรงนี้
แผนโครงสร้างนี่ฮะ
อ่า อันนี้
คำถามเปิดนี้ขึ้นมาก่อนแผนโครงสร้างปราสาทตาควายจุดเนินสามห้าศูนย์ใกล้ปราสาทตาควาย
ค่ะ
วันนี้เขากำลังบอกปราสาทตาควายคือของเขา
อืม
คำถามของเราคือถ้าเป็นของคุณทำไมคุณมีแผนผังแบบวาดแค่นี้เหรอ
อืม
เรามีแผนที่ถูกไหม
ค่ะ
เราบอกหมุดได้ชัดเจนแต่คุณบอกนี่ของคุณแต่คุณวาดใส่กระดาษ
อืม
ตั้งใจจะยึดหรือเปล่าไอ้แบบเนี้ย
ค่ะ
เนี่ยอันนี้คือปีห้าสี่นะ
อืม
แล้วก็เห็นว่ากระเช้าต้องการขึ้นมาถ้าของคุณทำไมต้องสร้างกระเช้า
ค่ะ
นี่เปิดต่อมาเลยฮะมีภาพต่อเห็นกลุ่มทหารเดินสำรวจในพื้นที่ปราสาทใช่ไหม
นี่ ใช่ค่ะ อันนี้ในปราสาทตาควายตอนปี ห้าสี่ ทหารเขมรเดินเข้าไปสำรวจด้านในตัวปราสาท
นี่นอกจากนี้กลับมาตรงนี้ก่อนพี่เขาบอกอันนี้คือภาพที่มันเคยถูกเผยแพร่แล้วพี่เขาไปเจอมาแล้วเขาจำได้ว่านี่คือภาพที่เขมรเวลาจะปะทะกับเราทั้งทีเนี่ยเขาไม่ได้คิดแค่เขาจะเตรียมอาวุธแต่เขาเตรียมแผนทุกอย่างแล้วคือถ้าเขาปะทะ
อืม
มันเป็นช่วงชุลมุนแต่ช่วงชุลมุนนั้นเขาจะมีกำลังอีกกำลังหนึ่งขนตัวเองขึ้นมาเพื่อยึดพื้นที่ซึ่งจะเห็นว่าปราสาทตาควายที่เจ้าหน้าที่เขาบอกพอถึงดีเดย์ใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
บอกจะหยุดการยิงปรากฏเขมรมันยิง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 เสร็จแล้วมันยึดเลยพื้นที่ตาควายที่เราเพลี่ยงพล้ำไปอันนี้ต้องยอมรับคุณผู้ชมฮะแต่เรายืนยันนะตาควายยังเป็นของเราวันนี้เองพี่ร้อยตรีสุเทพก็เลยบอกกับเราต่อบอกวันนั้นเนี่ยผมออกรบมันมีคลิปตอนสมัยที่มีการออกรบด้วยเขาบอกโอ้โหบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยเขาบอกเวลาการยิงกันแต่ละทีเนี่ยทุกคนบอกทหารเองส่วนใหญ่ทหารไทยตอนนั้นมีการเตรียมเรื่องของการยิงปืนใหญ่ปะทะกับกัมพูชาเดี๋ยวเปิดคลิปการปะทะการยิงขึ้นมาหน่อยได้ไหมพี่เขาส่งมาให้เราดูนี่ฮะสมัยนั้นเนี่ย
อืม อืม
กองร้อยระวัง ยิง อีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่ง นัดหนึ่งพร้อมแล้วรายงาน
เอาไปไว้เอาไปไว้ เดี๋ยวสะเทือนถึงตับ
บอกเก็บเดี๋ยวหมู่นี้ยิงสองนัดเลย เก็บเลยหมู่นั้น หมู่สองเดี๋ยวเตรียมใส่อีกนัดหนึ่งเลย อ่ายิงนัดเดียวพอติดบ่อยจังวะ พร้อมแล้วกองร้อยระวังยิง อีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่ง พระเอกเลยวันนี้หมู่สองอะ เปลี่ยนเครื่องลั่นไกใหม่ สุดๆอะ เออขอร้อยระวังยิง ไปหมู่สองจบภารกิจ มาขนกระสุนต่อ ออกออกออก
นี่คุณผู้ชมมาแล้วดูภาพไปเรื่อยๆนะ
อืม
คุณผู้ชมมา เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทหารไทยให้เห็นถึงการที่เราต้องรักษาดินแดนเรา
ค่ะ
ปกป้องแผ่นดินเรานี่คือความยากลำบากของพี่น้องนี่คือเหตุการณ์รบจริงๆถูกไหม
อืม ค่ะ
แล้วดูฮะเสียงแบบสนั่นหวั่นไหวพื้นที่
อืม
มันต่างจากช่วงนี้แต่เขากำลังบอกว่าเนี่ย พวกเขาเองมุ่งเน้นเรื่องการรบเพราะตอนนั้นเนี่ยทหารต้องปกป้องแผ่นดิน
ค่ะ
แต่เขมรเองเดี๋ยวเปิดคู่ตอนที่เขาสร้างกระเช้าขึ้นมาหน่อยเนินสามห้าศูนย์ปราสาทตาควายเขาพยายามจะยึดมาแล้วแหละก่อนหน้านี้แต่ตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกว่ายึดไม่ได้ถูกไหม
อืม อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็มาทะเลาะกันอีกทีหลัง
อืม
นี่ มันยังมีภาพตอนกลางคืนอีกถูกไหม
ใช่ค่ะ
เปิดกลางคืนขึ้นมาหน่อยฮะจะเห็นลักษณะก็คือยิงกันแบบหามรุ่งหามค่ำกลางคืนมันจะได้ยินเสียงแล้วเหมือนเป็นแสงไฟอ่ะ
พร้อมกันหน่อย
เปิดภาพที่เขาสร้างกระเช้าตอนที่ขึ้นเนี่ย
อืม ค่ะ
เนินสามห้าศูนย์ปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนทมแล้วดูภาพควบคู่กับซ้ายมือ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวฟังเสียงร้อยตรีสุเทพ คุ้มไข่น้ำอายุห้าสิบหกปีเป็นอดีตทหารที่ไปลงพื้นที่เขาบอกเลยว่าไทยเราเองเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนว่าเขาเองจะเข้ามายึดดินแดนตอนนั้นมันเป็นช่วงของการปะทะเกี่ยวกับเขาพระวิหารปรากฏพอปะทะไปปะทะมา
อืม ค่ะ
เขมรเองเขาไม่ได้ยึดจุดแค่เขาพระวิหารอย่างเดียวไงเขาเอาจุดอื่นด้วยเพราะเขาสร้างกระเช้าแล้วก็ขึ้นปีนขึ้นมาบนยอดเพราะมันเป็นจุดสูงเพื่อตั้งใจจะมายิงเราอ้อลืมบอกไป
อืม
พี่เขาบอกหลังจากการรบจบอะ เดี๋ยวก่อนจะฟังเสียง
อืม
มันมีภาพตอนที่พี่ๆทหารน่ะแล้วก็ตัวพี่เอ่ออะไรนะพี่สุเทพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาไปกู้ระเบิดอะ
อ่า
นี่นี่นี่
ก็คือ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดนะคะคือใช้มาตั้งแต่สมัยนั้นแล้วเนี่ยแล้วก็จะเห็นว่าก็ลงไร่นาของชาวบ้านเหมือนกันนะตอนที่พี่เขาไปดูเนี่ยคือตัวของลูกระเบิดเนี่ยปักอยู่ที่บริเวณกลางไร่นาของชาวบ้านแบบนี้เลย
โอ้ยสมัยนั้นก็ บีเอ็ม สองหนึ่ง ตอนสมัยนั้นปักลงแบบนี้ซึ่งปัจจุบันก็มีเหมือนกัน
อืม ค่ะ
เอาเดี๋ยวฟังเสียงหน่อยฮะพี่สุเทพเล่าให้ฟังแล้วพี่แกก็เลยบอกว่าวันนี้อยากให้กำลังใจพี่น้องทหารเหมือนกันเลยเรื่องการเปิดด่านให้ดูภาพแบบนี้ มันเปิดได้ไหมล่ะ
อืม
เปิดแล้วมันจะยิงกันอีกไหมเอาฟังดูฮะ
การทะลุออก
ตอนก่อน
เพราะว่าช่วงปีห้าสี่ ทหารไทยเรา จะไม่ได้เตรียมการเหมือนเหมือนปีปีนี้นะครับไม่ได้เตรียมการเลยเพราะว่าเนื่องจากไม่มีการที่ว่าจะมายุแยงตะแคงรั้วอะไรแบบแต่ก่อนเออไม่รู้มาก่อนเหมือนปีนี้ปีนี้เพราะว่าปีนี้เนี่ยจะมีการเตรียมเตรียมตัวหลายเดือน
ไม่รู้มาก่อน ครับ
นะครับ แล้วก็ช่วงปีห้าสี่นี่คือลักษณะ ไม่ไม่ไม่มีการเตรียมตัวมากก็
อืม
คืออาวุธยุทโธปกรณ์ของเราก็มาส่วน ส่วนหนึ่งส่วนที่มาได้นะครับก็จะมี รถถังบ้าง ลำเลียงรถถังลำเลียงพลก็เอามา
ครับ
นะครับปืนใหญ่ร้อยห้าก็เอามาอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าปีนี้มาเยอะ นะครับ
ตอนนั้นมีมีกิฟเพนมี f16 ยังพอตอนนั้น
มีแต่ว่ายังไม่ได้ลงครับ
อืมคือไม่ได้มาบิน
ไม่ไม่ได้มาบินเพราะมันไม่หนักมากครับก็รบปะทะกันตามแนวชายแดนธรรมดา
พ่อแล้วทีนี้ไอ้อีกเห็นว่ามีเครื่องปั่นมีรถคูโบต้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าไอ
อันนั้นลบกันยังเอาอย่างนี้ดีกว่า
ตอนนั้นนะครับเขาเตรียมพร้อม
อ๋อหมายถึงเขมรนี่คือเตรียมมาแล้ว
เขาเตรียมพร้อม ครับเขาเตรียมพร้อมเราได้ได้ได้คลิปมาจากสื่อนะครับที่เขาเตรียมพร้อม
อ่ะ นิดนึงอ่ะ
ครับจะมีเครื่องคูบูต้าแล้วก็จะเป็นลวดสลิงม้วนเพราะว่า เทือกเขาพนมดงรักจะเป็น เทือกเขาที่แบบไอ้มันชันนะครับของของเรามันจะสูงของของเขาเนี่ยมันมันจะต่ำทีนี้มันไม่สามารถจะลำเลียงพลหรือว่าอาหารขึ้นมาได้เดินเดินขึ้นมาไม่ได้มันต้องใช้กระเช้า
แสดงว่าเป็น
คุณผู้ชมครับแล้วเนี่ยพี่ทหารที่เคยออกรบเขายืนยัน
อืม
เดี๋ยวกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมแล้ววันนี้เราไปเจอกับพี่ปราณีเป็นชาวบ้านใกล้ปราสาทตาควายเดี๋ยวเปิดภาพไอ้ที่ในอดีตอะที่เราไปเจอหลักฐานก็คือว่าไอ้แผนผังของปราสาทตาควายที่ปักเอาไว้ต้นไม้แถวแถวเนินสามห้าศูนย์เหมือนเขาวาดผังเอาไว้ว่าจุดนี้คือหมุดหมายที่เขาต้องการจะยึดก็คือปราสาทตาควาย
ค่ะ อืม ค่ะ
คลิปเมื่อสักครู่นี้ฮะแล้วเดี๋ยวเปิดคู่มากับพี่ปราณีพี่ปราณีเป็นชาวบ้านในพื้นที่แล้วเขาจะยืนยันและเขาจะมีหลักฐานบอกว่าเนี่ยจะมีหลักฐานให้ดูนะปราสาทตาควายเป็นของเราในอดีตเราก็เคยบอกแล้วว่านี่คือของเรา
ใช่
เพราะว่าตอนนั้นคือตาเมือนทมถูกไหมที่เขาบอกเขาไปกลุยทางสร้างอะไรกัน
ค่ะ อืม
ชาวบ้านก็ยืนยันวันนี้ตาควายกัมพูชายังคงยึดอยู่วันนี้พี่ปราณีเองเนี่ยเขาเปิดภาพภาพหนึ่งมาให้เราดูบอกเป็นภาพในอดีตซึ่งตัวเองเนี่ยเคยขึ้นไปทำบุญแถวแถวพื้นที่ปราสาทตาควาย
ค่ะ
เดี๋ยวเปิดคู่กับภาพซ้ายเอ่อภาพขวามือนะ มันเป็นภาพลักษณะก็คือพี่เขาขึ้นไปยืนสมัยเนี่ยยังสาวๆอ่ะ
ตอนปีห้าสองค่ะ
นี่เขาเอามาให้ดูเนี่ยฮะ โอ้โหนี่
คือไปก่อนหน้าก่อนหน้าเขมรน่ะเพราะว่าพี่เขาบอกว่าไปทำบุญตั้งแต่ปีห้าสองแล้วนะที่ปราสาทตาควายแล้วก็เคยถ่ายภาพยืนยันไว้ด้วยตอนนั้นน่ะแล้วเขาบอกตอนนั้นยังไม่มีกัมพูชาขึ้นมาเลย
ไปเที่ยวใช่ไหม ตอนรบขวามือคือห้าสี่ถูกไหมห้าสี่เขาสร้างไอ้กระเช้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอากำลังขึ้นมา
อืม
เอาผังมาติดเอาไว้แล้วสุดท้ายเข้าไปสำรวจในปราสาท
ค่ะ ค่ะ
แต่ชาวบ้านและคนพื้นที่ที่อยู่ที่นี่มาอย่างยาวนานคุณผู้ชมเห็นซ้ายมือใช่ไหม
ค่ะ
ปราสาทมันยังไม่ได้ถูกการบูรณะเลยอ่ะ
ใช
มัน่ยังไม่ขุดเลยอ่ะ
อืม
เปิดขวามือตอนที่เขาพาไปสำรวจปราสาทหน่อยได้ไหมไอตอนที่เขมรขึ้นไปอ่ะ เอาแบบนี้นะภาพขวามือเนี้ยเหมือนสมัยก่อนเห็นบอกว่าสื่อจีนมั้งน่าจะมานำเสนอ
ค่ะ
แล้วมาถ่ายคลิปเอาไว้ นี่ แล้วเดี๋ยวซ้ายมือเปิดภาพปราสาทสิภาพปราสาทที่มันเห็นเมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่ดินมันถมขึ้นมาสูงๆอ่ะ
ค่ะ
กำลังจะบอกว่าทางเข้าปราสาทเนี่ยเขายังไม่ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ใดๆทั้งสิ้นเห็นไหม
ค่ะ
เรานั่งเกือบยอดปราสาทอ่ะเพราะดินมันทับถมห้าสองคือซ้ายมือ
อืม ค่ะ
ขวามือได้ภาพปราสาทไม่เอ่ยตอนที่เขาพาเดินเข้าไปสำรวจข้างใน
อืม
จะเห็นว่ามันแตกต่างกันมาก
ค่ะ
และชาวบ้านหลายคนก็ยืนยันบอกอ๋อพอไปเจอปราสาทเขาก็เริ่มมีการบูรณะเห็นไหมขวามือนี่เดินเข้าไปได้แล้วซ้ายมือยังเดินเข้าไม่ได้
อืม ค่ะ
คุณมาทีหลังนะเขมรน่ะ
อืม
แล้วบนนี้คือดินแดนเราเราเดินไปได้เลยจากบ้านเราแต่ฝั่งคุณต้องปีนกระเช้าขึ้นมาแล้วสร้างกระเช้าลักลอบขึ้นมา
ค่ะ
ฟังเสียงพี่ปราณีฮะวันนี้บอกยังไงยังไงปราสาทตาควายคือของไทย
อ้างเป็นของเขา
แต่แต่ก่อนก็ไม่เห็นมีปัญหาอย่างนี้เนาะก็ไปมาหาสู่กันเห็นเพราะว่าแม่ก็เคยไปสองสามรอบแล้วแต่ก็ไปเล่นไปเที่ยวไปทำบุญอยู่ที่ หน่วยงานของทหารพรานไปทำบุญไปอะไรด้วย
อืม อืม
แต่เราก็สบายใจว่าเออ เป็นของเรา
อืม
แต่ว่า แม่ก็ไม่รู้นะว่าศาลโลกจะยังไงแต่
อืม
ตัดสินยังไงเราก็ไม่ค่อยรู้เนาะก็ชาวบ้านส่วนมากก็ว่าเป็นของเรา
อืม
จ้ะตาม
เราถ้าเกิดว่าเราเสียไปให้เขาเราเสียดายไหมแม่เพราะเราก็เคยอยู่เคยเที่ยวเคยไปทำบุญ
เราก็เสียดายนะเพราะว่ามันเป็นตั้งแต่โบราณโบราณเรามาอยู่นี่ใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็อยากฝากถึงรัฐบาล อยากให้ดูแล ชาวบ้านตามตะเข็บชายแดนนะว่า เอออยากไง ก็ขอให้ท่านนายกน่ะเข้มงวดตามตะเข็บชายแดนด้วยเพราะว่าชาวบ้านตามตะเข็บชายแดนจะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
อืม หรือเปิด
ถ้าความคิดของแม่นะ แม่ไม่อยากให้เปิดเพราะว่ายังไงเราไม่ต้องไปอ่อนมันขนาดนั้นเราไม่ต้องไปแคร์มันขนาดนั้นเพราะว่าเขาน่ะด้อยกว่าเราจน แล้วเราน่ะเคย สมัยแม่เป็นเด็กเนาะเห็นเขาขนเขมรไอ้ปลาร้าไอ้เขมรแดงน่ะมาอยู่ตรงไอ้สามแยกไอ้หินโคนน่ะ
อืม
มาเลี้ยงมาดูจนและทำไมเขาไม่มีบุญคุณกับเราเราเลยจะเราจะไปอ่อนกับเขาทำไม
คือถ้าเขาไม่อ่อนกับเราเราก็ไม่ควรอ่อนใช่ไหมแม่
ใช่เราเราก็ต้อง เราต้องมีความมุ่งมั่นของเราว่าเราเรากับเขามันต่างกันขนาดไหน
อืม
เออแต่ความเป็นจริงแม่น่ะ ถ้าเกิดว่าลงเอยกันด้วยดีก็เปิดด่านไม่เป็นไรนะ
เหมือนคุยกันแล้ว
ถ้าใช่
ให้เก็บกู้ระเบิดช่วยกันเขาก็ไม่ยอมเก็บทั้งที่เขาเป็นคนวาง
ใช่แล้วเขาก็มีแต่ล่อเราไปให้ตายไง
อืม
เออแล้วเราจะไปรู้ว่าเขาวางไว้ตรงไหนใช่ไหมล่ะ
อืม
นี่คุณผู้ชม
อืม
แล้วกลับมาตรงนี้
ค่ะ
ภาพนี้ถือว่าเป็นภาพสำคัญที่แสดงถึงพฤติกรรมของกัมพูชา เปิดภาพวันปะทะเมื่อปีห้าสี่ขึ้นมาอีกรอบก็ได้ฮะแล้วก็จะเห็นไอ้พวกเนี่ยกัมพูชากำลังขนกำลังขึ้นมาอะไรเปิดขึ้นมาเลยเนี่ย
ค่ะ
ที่เราต้องโชว์ภาพนี้เพื่อเป็นบทเรียนในอดีตไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำรอยอีกซ้ำรอยที่ว่าก็คือปีนี้คือหกแปดผ่านไปสิบสี่ปีมันกลับมายิงเราอีกถูกไหมเพราะเราอารุ่มอร่วยเปิดพื้นที่ให้เขาขึ้นเปิดพื้นที่ให้เขามาเที่ยวเที่ยวกันไปเที่ยวกันมาปรากฏเขาบอกมาเที่ยวบ้านเรากลายเป็นว่าเราไปเที่ยวบ้านเขาเฉยเลย
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมแล้ววันนี้เราไปเจอกับอีกท่านหนึ่งชื่อว่านายหมวดตรีสุทิน ซึ่งเป็นอดีตทหารกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสุรินทร์เคยออกรบเหมือนกันเมื่อปีห้าสี่แล้วพี่เขาบอกว่าไงรู้ไหมไอ้ภาพที่เราเห็นเนี่ยมันมีสามพื้นที่พิกัดที่กัมพูชาอยากได้
อืม
คือพื้นที่ปราสาทตาควายพื้นที่เนินสามห้าศูนย์แล้วก็พื้นที่ช่องกลาง คือเขาบอกแบบนี้ในอดีตตอนสู้รบกันดุเดือดเนี่ยเดี๋ยวเปิดภาพตอนปะทะขึ้นมาคู่นะตอนปีห้าสี่อันนี้ภาพในอดีตพี่เขาตอนถือปืนออกรบ
ค่ะ
พี่เขาบอกว่าสมัยอดีตทะเลาะกันแล้วก็ยิงกันปะทะกันแบบดุเดือดมาก
อืม
เขาวิเคราะห์เลยว่าคือเหตุการณ์ครั้งก่อนไทยเราก็เสียเลือดเสียเนื้อเพื่อปกป้องแผ่นดินเรารอบนี้ปีหกแปดเชื่อว่ากัมพูชามันจะค่อยๆปะทะแล้วลุกคลืบคลืบคลานยึดแผ่นดินเราอีก
ใช่ค่ะ คือพี่เขาบอกนะคะว่าสมัยก่อนเนี่ยตัวเองเคยเดินลาดตระเวนอยู่ในบริเวณนั้น สาม พื้นที่อย่างที่บอกมาค่ะ ที่ยืนยันว่าเป็นของไทย แต่ว่ากัมพูชาเขาค่อยๆรุกคืบเข้ามา แล้วพอเข้ามาอยู่แล้วเขาก็อ้างว่าตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ของเขา คือในฐานะที่ตัวเองเคยสู้รบ แล้วก็มีเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่ที่เสียเลือดเสียเนื้อมา ไม่เห็นด้วยเลยทุกวันนี้มันจะมีเรื่องของการเปิดด่านอะไรต่างๆนานาแต่ก็บอกว่าคือพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ของเราแล้วกัมพูชาเนี่ยไว้ใจไม่ได้จริงๆเพราะสุดท้ายเนี่ยพอปีนี้พอถ้าเราจะเปิดด่านหรืออะไรต่างๆเดี๋ยวเขาก็รุกคืบเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
อ๋อเขาก็เลยบอกว่าระวังนะถ้าเปิดเดี๋ยวเสียเหลี่ยมเขมรนะ
ค่ะ
แล้วคือถ้าเกิดว่ามีการลักษณะก็คือว่า เราเองอลุ่มอล่วยเขาอีก
อืม
เดี๋ยวเขาจะทำอีกไหมเพราะในอดีตเนี่ยถ้าดูก็คือซ้ายมือเขาพยายามจะลุกขึ้นมา
ค่ะ
เราเองเนี่ยปะทะแล้วสุดท้ายเห็นบอกเราผลักดันเขาได้แต่ปัจจุบันตาควายไม่แน่ใจมีภาพปราสาทตาควายตอนที่เขาเข้าไปตั้งบังเกอร์แล้วอะไรนะนักข่าวใช่ไหมที่ไปวางทุ่นระเบิดเอาไว้นักข่าวถ่ายรูปติดออกมาแล้วบอกนักข่าวคนนั้นโดนลงโทษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม วางทุ่นระเบิด ค่ะ อืม
คือยังไงอ่ะ
อืม
ห้าสี่เขาพยายามจะยึดปัจจุบันตอนนี้ เขาอยู่ในนั้น
ค่ะ
แล้วใช้ปราสาทของไทยเป็นบังเกอร์
อืม
เนี่ยขวามือมีปราสาทตัวเต็มๆด้วยนี่ขวามือ สิบสี่ปีพัฒนาการของเขามันมองแบบต้องมองยาวๆมองให้เห็น
อืม
พี่เขาเลยบอกว่าระวังนะอย่าไปอารุ่มอล่วยอย่าไปยอมเดี๋ยวถ้ายอมเปิดเขาอีกเดี๋ยวเสียเหลี่ยมเขาอีกนะ
ค่ะ
ฟังเสียงหน่อยก็แล้วกันฮะตัวของนายหมวดตรีสุทินนะ
ครับ
เพราะว่า
ไม่ใช่เฉพาะผมนะครับ ผมขออนุญาตพูดในฐานะที่ตัวเองเป็นทหารผ่านศึก
อืม
ถามว่าอยากได้ไหมครับพื้นที่อยากได้มากโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่อยู่ในแถบชายแดนนะครับ
อืม
อยาก
ความสัมพันธ์ช่องกลาง
ครับอยากอยากได้พื้นที่ช่องกลางซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่เมื่อก่อนไทยเราเนี่ยให้ให้ชาวกัมพูชาอยู่ทั้งทหารทั้งอะไรอยู่ซึ่งผมก็ช่วงนั้นผมก็ อยู่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ ในบริเวณที่ช่องกลางเหมือนกัน
อืม
ก็จะทราบรายละเอียดทั้งหมดก็พอที่จะทราบได้อยู่ครับว่า ว่า ว่ามันเป็นยังไงแต่ณขณะนี้ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย พี่น้องประชาชนของจังหวัดสุรินทร์เราเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่า เขาอยากได้พื้นที่นี้กับ สามห้าศูนย์กับปราสาทตะควายคืนครับสวยงามครับเป็นเป็นพื้นที่ที่เราก็ ตอบตรงๆว่าคือยอมไม่ได้เป็นมันเป็นพื้นที่ของประเทศไทย
อืม
ใช่ครับไม่ใช่ของเขมร
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนผมเคย ออกลาดตระเวนนะครับออกลาดตระเวนเนี่ยมันจะ ถ้าพูดถึงตรงพื้นที่ปราสาทตะควายเนี่ย ผมลงไป ห่างจากตัวปราสาทประมาณสองร้อยเมตรซึ่งมันเป็นเส้นทางลาดตระเวนร่วม
อืม
นะครับอันนี้ผมจำได้แม่น ที่บริเวณช่องกลางเหมือนกัน
อืม
บริเวณช่องกลางนี่พื้นที่มันจะมีหลักยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะครับหลักยี่สิบสองซึ่งมันจะมันจะอยู่ตรงกับ
อืม
จุดประสานงานที่ผมเคยไปไปทำงานนะครับเมื่อสมัยที่ยังไม่เกษียณ ก็เคยไปตรงนั้น และพื้นที่ ตรงนั้นเนี่ย ชาวฐานกัมพูชาเนี่ยมันล้ำเข้ามา ก็ล้ำเข้ามาเยอะพอสมควร
อืม
ถ้าจะดูในแผนที่เนี่ย
แล้วเขตแดนยังมีอยู่ไหมพี่
จะดูในจี พี เอส เขตแดนยังอยู่ครับ
เขตที่ยี่สิบสองเนาะ
มัน ครับหลักเขตที่ยี่สิบสองซึ่งอยู่ใกล้ๆกับ จุดประสานงานที่บริเวณช่องกลาง แล้วก็จะมีฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันตกไปอีกก็จะอยู่เป็นหลักหลักเขต ยี่สิบสอง บี
ค่ะ
ใช่ครับ
นี่คุณผู้ชมฮะ
อืม